คนเกิดวันศุกร์นะครับในระหว่างนี้นะครับเรื่องของการงานนะครับ มีความราบรื่นดีนะครับเรื่อยๆสบายๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงาน นะครับก็จะมีช่วง ที่เรานะครับได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานหรือกับ คน ที่เราประสานงานอยู่นะครับอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแล้วก็ให้ลดเรื่องของการมีทิฏฐิมานะลงนะครับเราอาจจะต้องฟังเหตุผลของคนอื่นบ้างนะครับอย่าเอาเหตุผลของเราเป็นที่ตั้งนะครับในเรื่องของการทำงานจะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องนี้นะครับก็เรื่องของการมีทิฏฐิมานะในการทำงานนะครับให้ลดลงส่วนของการทำงานเองควรจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะคุณเองเป็นคนที่มี ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับควรจะผ่านพ้นแล้วก็ทำงานได้อย่าง สำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะครับ